Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
เอาเพิ่งสังเกตครับใส่รอบ2ครับ แผ่นคลัตช์ใส่ปุ๊บเรียบร้อยครับแผ่นเหล็กนะครับมันจะมีขอบนูนๆนะครับ ต้องสังเกตนะครับขอบมันจะมีขอบนูนอยู่ เขาต้องใส่ไหลให้มันทัวเลย
เออสลับไปหมดละ
นี่ครับหัวนูนๆมันเนี่ยครับ นี่ ต้องใส่สลับกันว่างั้นต้องสลับกันทั่วแผ่นประหลาดดีนะครับระบบคลัตช์แต่ละรุ่นเนี่ย
ไม่ใช่
เอกลักษณ์ไม่เหมือนกันเลยนะครับ นี่
โซวิตน้ำมันเดี๋ยว
ต้องใส่มันต้องใส่เข้าไปให้ได้นะครับ ใส่เข้าไปได้นี่จบแล้ว
เอา ปืนหน่อยไป
เอากลับมาใส่แหวนรองอันนี้ใหม่อีกรอบครับ
อืม
เราจะทำการทำวิธี backward ครับแบบทวนกลับนะครับถอดออกแล้วก็เอาแหวนใส่เข้าไปครับเมื่อกี้ ประกอบเร็วไปหน่อยครับ ต้องละเอียดนะครับใส่แหวนแล้วก็ใส่ชาม
ไปประกอบเรื่องหรอมันดูดออกไปตั้งแต่แล้ว
นะครับเมื่อกี้เรายกออกไปใช่ไหมครับแล้วมันหลุดนะครับแล้วก็ยกมาใส่แล้วก็ไม่ได้สังเกตนะครับด้วยความไว เราก็คิดว่ามันดูดติดกันอยู่ไม่ใช่มันหลุดออกจากกันแล้ว ใส่เข้าไปอีกรอบครับ
เดี๋ยวเราจะไม่มีเรื่องตัว
เอาเช็คอะไรให้ดีครับทีนี้ไม่น่าจะมีอะไรหลุดรอดแล้วเราก็ ใส่น็อตจริงๆแล้ว ฝานี้ปิดนะครับ เวลาปิดมันต้องลงสนิทนะครับอย่าให้มันลอยนะครับ หามุมหาอะไรไป นั่นละ
นี่หมักมันอยู่หรอวะ
ครับมันจะมี mark อยู่นั่นละ
มึงนะเอา
หมุนไปเรื่อยๆครับแล้วมันประกบ
เดี๋ยวบ่ได้ใส่สปริง ลูกปืนหายไป
อ๋อ ต้องเอาลูกปืนเล็กๆกรอไปในรูนี่ครับ2ลูกเลยครับ
ลูกเดียวปกติมีลูกเดียวแหละ
ปกติต้องใส่ลูกเดียวนะครับ ไม่รู้ใส่
มันบ่ถึง
ครับ เป็นการแต่งคาดใช่ไหมครับ
มันดันบ่ถึง
อ๋อมันตันไม่ถึงก็ต้องใส่2ลูก เพิ่งรู้ครับ 5 VR ทีนี้ก็ใส่สปริงคลัตช์ VR 150หม้อน้ำไม่มีวาล์ว แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่แรงนะครับ ได้เรื่องเหมือนกันนะครับทำดีๆนี่ก็ พูดปาร์ตเหมือนกัน เรียบร้อยนะครับ ไล่น็อตก็ตาม step การหมุนน็อตคลัตช์สปริงคลัตช์นะครับค่อยๆไล่เป็นทะแยงมุม และอย่าหมุนลงพร้อมกันนะครับสำหรับบางรุ่น ต้องค่อยๆไล่ลง ช่างก็ทำการดึงคลัตช์ อ๋อนะครับดึง ดึง ดึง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  ดึงคลัตช์เสร็จชามก็ยุบลงยุบลงมันก็กดแผ่นคลัตช์ใช่ไหมครับดื้อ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  อ๋อระบบเขาเป็นอย่างนี้ครับ สร้างว่าเนาะ
ดูสร้างดัน
เออ <laughs> ดันนะครับมันจะดันแผ่น
เดี๋ยวเบิ้ง
เออ
แล้วกัน
เอาเดี๋ยวรอให้ช่างขันแน่นก่อนนะครับ
ตกจังไหมวะ ฉันเข่งกว่า
จะทำการตั้งคลัตช์ใหม่นะครับเพราะว่าดึงแล้วมันตึงมือไปหน่อยประสันว่า มันตึงมือไปนะครับ เอาตั้งนะครับนี่ทดสอบดึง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 
รู้ทีหลัง
มันคล้ายๆกับน็อต หัวแฉกไขควงหัวแฉกนะครับแต่มันทู่ๆแปลกๆนะน็อตผมก็อธิบายไม่ถูก เราจะได้โชว์ให้เห็นนะครับว่า มันเป็นยังไง นี่ครับ ใส่ไขควงหัวแฉกจับเลยว่าตรงกลางได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ มันจะเป็นดอกไขควงหัวแฉกที่แหลมมาก ใส่เข้าไป แหลมมากนะมันเป็นแหลมธรรมดา โอเค โอเคครับทีนี้ก็ ฝั่งคลัตช์น่าจะเรียบร้อย
ว่า
ตอนนี้ช่างก็กำลังล้างฝาครอบคลัตช์นะครับตอนนี้ก็กำลังขูดเศษประเกนเก่าๆเพื่อให้สะอาดเนียนๆจะได้เปลี่ยนอันใหม่ งานดีดีครับ FC ฝาก Facebook ช่างหน่อยครับ นะครับขึ้นให้แล้วนะครับ ทักมาถามได้ครับ เปลี่ยนใหม่ครับ นี่ยังก็ โอลิงสตาร์ทครับ ครับต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้ามันเก่าแล้วมันซึมนี่เปลี่ยนเลยไม่ต้องเสียดายตังค์นะ
เรียนใหม่เลย
เราจะใส่ประเกนแล้วครับรูป จระบี จัดไปครับ ใส่ฝาครอบคลัตช์ครับ ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ ใส่น็อตไล่น็อตน็อตก็ยังเป็นน็อตหัวแฉกอยู่ครับน็อตเดิมๆเลยนะ ฝาก็เป็นสีเดิมๆแล้วครับสีขาวๆตัวหนังสือ สีดำครับฝาสีดำตัวหนังสือสีขาวโอ้งงไปเบิดแล้ว
สีเดียวกัน
ตอนนี้เราทำการถอดไอ้เฟืองปั๊ม auto lube ออกไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะผสม auto lube ใส่น้ำมันเบนซินตรงๆเลย สายเบาเขารู้กันเจ้าของรถชอบแบบนี้ครับ นี่ครับเจ้าของรถครับ <laughs> ผู้ชื่นชอบในความเร็วครับ
เอาที่ยืนหัวเด้
<laughs> เอาให้แน่นเอาให้แน่นๆไม่มีรั่ว ตอกครับตอก ให้แน่นๆนะ อ้าวแน่นแล้วครับฝั่งคลัชก็เรียบร้อยเอาหมุนข้อเหวี่ยงเช็คอีกรอบว่าเป็นไงบ้าง ก็ดีอยู่เนาะ เอาง่ายแล้วครับ ตั้งแล้วครับ ทีนี้เราก็จะ ทำอะไรต่อครับตอนนี้
ก็ใส่ลี
เอาใส่ชุดคอลีดครับใส่ลีด
เนี่ยจุดเข้าบูข่อยความเดียวก็ให้คักใส่
มาตรฐานครับประเกณฑ์ลองดีๆเลย นี่ครับลีดเดิมๆแผ่นแน่นๆยังดีอยู่ นะยังไม่แตกไม่ร้าวก็จัดไปครับ มาครับใส่ ประเกณฑ์สีดำๆลองก็กาวใส่เข้าไปกันรั่วกันซึม ไม่ใช่กาวจระเข้นะ FC นะเป็นกาวสำหรับงานช่างยนต์นี่แหละ ใส่ชุดลีดเข้าไปครับ ลีดเดิมก็แรงได้ครับขอให้สภาพมันดี ถ้าอยากแรงก็เพราะว่าให้เปลี่ยนลีดคาร์บอนว่างั้น แรงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ <laughs> แรงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับแต่ลีด แท้ๆนะครับถ้าสภาพดีก็แรงนะครับ ก็แรงของมันอยู่
เอาแบบจังไหน
อ้าวใส่คอยางครับนี่
เราแบบนี้ เลสไนตอนนี้ดิ
เอาหมุนให้แน่นครับ2ตัวบนเบอร์8 2ตัวล่างเบอร์10ครับตลาดดีแท้
บอกถอดน็อตนี่ยาว
อ๋อน็อตตัวนั้นมันยาว
ยึดอันปั๊มเอียงกับซอยปั๊มออโต้ลูปนะ
อ๋อครับเราเปลี่ยนน็อตให้ใหม่ว่าอยู่
ถอดเอาเลย ถอดมาดังเครื่อง ครบอยู่
ปกติเป็นน็อตอันเบอร์10หัวเบอร์8มั้ง
นี่
น็อตแนวๆ
มันยาวดิมันเป็นตัวล็อกปั๊มตัวนั้นน้ำมัน
โอ้
ปั๊มกลางกากระปุกนี่
แต่เราไม่ใส่ครับ ไม่ใส่ก็ใส่น็อตใหม่ให้มันสั้นลงจบ เอาไงต่อครับฝั่งนี้ยังไม่จบนะครับฝั่งนี้ยังมีลูกเล่น อย่าลืมใส่ครับโม้ไว้ตั้งแต่ ตอนนั้นแล้ว ซีลคันสตาร์ทครับซีลแกนสตาร์ทนี่แหละครับใส่เข้าไปก็ไล่ๆให้แน่นหน่อย เรียบร้อย เอามาฝั่งจานไฟครับทีนี้ก็ ซีล แกนเกียร์นะจ๊ะ จิ๋วๆใส่เข้าไปแล้วก็อย่าลืมตอกให้มัน สนิทกันให้ดีกลัวกันน้ำมันเครื่องรั่วออก
เอาขยะให้เดียว
ซีลจานไฟครับซีลฝั่งนี้ใส่จากด้านนอกตามที่คุยไว้ โชว์เลย นี่ดี มันมีเบารับข้างในปะ
ตรงนี้
อันนี้ก็ไม่มีอีกแล้วครับเวลาตอกต้องค่อยๆไล่ลงครับ อย่าให้แบบไหลบลุลงไปนะจ๊ะ ค่อยๆไล่ให้มันขอบยางเสมอกับขอบ
บ่มีเลย
อลูมิเนียมแค่นั้นแหละครับ ก็โอเคแล้วครับ ซีลฝั่งจานไฟก็โอเคแล้ว
โอ้โห
แล้ว ซีลในสเตอร์เท่านี้เนี่ย
นี่ก็เจอเบิด <laughs> บ่ได้มา
ซีลสเตอร์ไม่มีครับ FC ของหมดร้านครับ
เออของมัน
นี่ครับ มันต้องมีซีลปิดไว้กันน้ำมันเครื่องรั่ว
บัดนี้เสียงให้กูหลายอันแท้
สำหรับการประกอบเครื่องครับอะไรมันมีเพียงเท่านี้ครับก็คงจะต้องจบลงไปก่อนเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวถ้าได้ทำจะมาถ่ายเพิ่มเติมนะครับ เอาฝากติด สนุกสนใจครับติดต่อมาทางเฟซครับ ขึ้นหน้าจอไว้ให้แล้วครับเรียบร้อย ก่อนจากกันครับ FC มาดูโปรเจกต์ใหม่ของ RXZ 150 เครื่อง VR 150 ครับ เรามาชมกันครับว่าเขาจะทำอะไรครับก็คือเขาลื้อออกแล้วนะครับ ครับเขาจะเผาหรือจะ <laughs> อ้าวรอติดตามชมครับไปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ